โอ้โห ดูทางทำไมเขาต้องผูกไว้เป็นความเชื่อหรือว่ายังไงน้องแพนนี่สวยเลยออร่าเลยแดงทั้งชุดเลย
มันใช่ค่ะ เวลาเราไปหาปลาอย่างเงี้ยเราเอาใบเนี้ยไปกินนี่ไง
อุ้ยดู
นี่
อู้โอ้ดูนี่นี่โอ้ดูนิ้วดูนิ้วโอ้ดูบรรยากาศบ้านคุณตาคุณยายสุดยอดมากเลย
อืมดูดนิ้ว
ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเข้าสู่ช่วงสายแล้วครับเดี๋ยวจะให้หนุ่มๆบ้านนี้มากินข้าวกันที่บนเรือนนะครับเขาก็จะล่ำลาวันนี้ไปก่อนพรุ่งนี้เขาก็จะมารวมตัวกันใหม่กับการที่จะต้องมาร่วมงานมัดมือแต่ว่าผมเนี่ยจะต้องเดินทางไปกับน้องแพทต่อซึ่งมีหมู่บ้านสุดท้าย ปลายทางรออยู่ที่เป็นบ้านของคุณยายครับแต่ว่าจะไปคนละเส้นทางยังไงแล้วเดี๋ยวติดตามชมการเดินทางเราต่อนะครับ เฮ้ยนะทำตาจีไหลบรรยากาศนี้ไม่ค่อยมีเลยตอนดูดาวเต็มฟ้ารู้สึกชื่นใจมากเลยไม่เคยเห็นแบบนี้มานานครับนะเดินทางครับ ตอนนี้จะเดินทางออกจากที่นี่ครับก็ล่ำลาคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ญาติๆเรียบร้อยแล้วโอ้โห ลืมถุงมืออ่ะถุงมือไม่เป็นไรไหม อ่ะนึกว่าคุยกับเรา ไป ไปละไปละ โอ้คนกำลังจะเดินทางไปบ้านคุณตาคุณยายครับที่อยู่บน เอ่อหัวน้ำเหนืออันนี้ไปไหนครับ มานี่เนาะนึกว่าไปข้างบน
ค่ะ ไม่ไป <chuckles>
อ๋อไม่ไปเนาะ
ไม่นี่ค่ะ
มาร่วมงานเนาะ
จะเข้าป่าไปหาดอกหวานค่ะ
อ๋อดอกหวานดอกหวานคือดอกอะไรก็ไม่รู้
เขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ
เอามากินนี่เนาะ
<chuckles> กินเนี่ยค่ะ จะกลับแล้วเหรอคะ
ขอบคุณครับ ครับกลับแล้วครับ
อ๋อ มาเมื่อวานเหรอคะ
ครับใช่ครับโอ้ ฝีมือเท่านั้นนะครับไม่ชำนาญการในเรื่องของการใช้มอเตอร์ไซค์ไม่แนะนำเลยเนี่ย ผมยังเสี่ยวมากเลยรถผมที่มีปี๊บด้วย โหชันเว้ย โอ้ลงเขาเว้ย โอ้โห เอียงซ้ายเลย ต้องยืนอ่ะ ไม่ยืนนี่ไม่มัน โอ้โห โอ้น่าจะทำไร่ทำนาทำสวน โอ้ขึ้นไข่ลูกนะครับลูกนี้ โอ้โหทีนี้ก็ชันเว้ย โอ้ยเดี๋ยวลงมาเสี่ยวไปแล้วแหละ อยากแกว่ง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  โอ้ยโอ้ อะไรโดนหัววะ โอ้โหดูทาง เจ้าคุณช่องเอ้ย เกี่ยววะ อ๋อถึงแล้วเว้ย โอ้ย บ้านหลังสุดท้ายปลายทาง ปลายใหญ่อีกหนึ่งหลังนะครับ ไปจอดรถได้แพทนู่นน่ะที่จอดรถอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบ้านนี้ก่อนนะครับดูดิสุดยอดมากเลยแล้วจะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับแต่ครั้นี้วัวควายไม่อยู่เดี๋ยวพาไปชมนะครับ คือ เหนื่อยมากกว่าจะกลับรถได้นี่คือโอ้ยไม่แนะนำเอารถใหญ่อย่างนี้มานะครับเนี่ยเอาแบบมอเตอร์คอร์สเอารถแบบชาวบงชาวบ้านเขาใช้ดีกว่า ง่ายดิ เนี่ยผมต้องเอาที่จอดรถเขาออกมาเลยแล้วก็กลับหัวรถครับไม่งั้นไม่มีที่กลับเนี่ยเป็นทางที่เขาจะใช้ไปป่าไปเขาไปสวนอะไรกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้น้องแพทพาไปชมบรรยากาศด้านในที่ บ้านของคุณตาคุณยายที่เขาอยู่ หลังสุดท้ายเนาะ
ค่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งอยู่หลังเดียวเหมือนกัน
หลังเดียวเหมือนกันเนอะแต่อยู่คนละฝั่งกับที่เรา เราได้ไปอยู่แล้วก็ตรงนี้จะมีการอนุรักษ์พันธุ์ปลาที่เราบอกเยอะมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้วย
ใช่ค่ะ
ด้านล่างก็เลี้ยงหมูนี่เห็นไหม
มีเลี้ยงหมู
เลี้ยงทุกบ้านเลยเห็นไหม วัวควายก็มีแล้วไปไหนไม่รู้อ่ะมันไปกินหากินเองแบบบ้านแพทป่ะ
ยังไม่มาค่ะ
อ๋อเนาะ
ไม่มาอ๋อมาเจอแล้วซะเลยนะ
ขึ้นไปก่อนนะครับ คือบ้านนี้กำลังทำอาหารกันอยู่พอดีเลยนะครับแล้วก็มีการทำกับข้าวที่แบบว่าทั่วๆไปเนาะ
ครับ
อันนี้ทำแกงอะไรครับ
เก็บผักกาดนะครับ
อ๋อที่นี่ก็กินผักกาดเป็นหลักเนาะ
โต๊ะผักกาด
ฮิ
นี่โต๊ะผักกาด
ผักกาดต้มเนาะ
โอ๊ย
อืมนี่
แล้วก็นี่ครับเครื่องไม้เครื่องมือหาปลาก็มีเนาะอันนี้คือที่ทำอะไรเนี่ยใส่ตะกร้าหรือว่าอะไรเนี่ย
อ๋อคือว่าจะไป
คุณพี่
ด่าอันนี้ด่าปลา
เอ้าได้ยังไงอะเอาปลาปลาเข้าไปแล้วมันก็อยู่ในนี้
อันนี้นี่ อันนี้ป่าเนี่ย
อ๋อโอ้ยปลานี้ก็ปลาใหญ่สิ
ถ้าเข้าเนี่ย อืม
ในแม่น้ำนี่น้ำใหญ่เหรอหรือว่าไงครับเนี่ย
ก็ไม่ค่อยมีแล้วมีอยู่แต่มัน หาก็ได้แค่นี้แค่นี้ต้องเอาแหก็ไปไป
你切你切น่ะ
อ๋อต้องเอาแห่ว่านคล้ายๆกับรอบนะครับเนี่ยของคนกะเหรี่ยงนะครับเนี่ยไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ย
ไปหวาน ครับ ครับ ครับ
这块给的嘞，
เพิ่งจะเห็นนะเป็นของคนกะเหรี่ยงนะ
อะไร
这块给的。เนี่ยบ้านยายนี่ก็ อันนี้มีสองที่ก่อนเลยเนี่ย
วิถีเดิมๆอยู่เนอะ
ใช่
อุ้ย
อันนี้มีสองที่ก่อนเนี่ย
เละแล้วก็ที่
ทำเนี่ย
คืออ๋อมีครัวสองที่ทำไมถึงมีครัวสองที่อ่ะ
มีข้าว อัน
เพราะว่าบางทีคนเยอะแล้วว่าไงกี่ครอบครัว
อันนี้
ย้ายอยู่กี่ก็
ครอบครัวเดียว
ขี้กะขี้กะ
สองคนเองมีตากับยายเนี่ยแหละแล้วก็ลูกเขาอยู่ที่หัวน้ำ
อยู่ อ๋ออยู่ข้างในหัวน้ำหมดแล้วนางนี่คืออยู่แบบติดป่านี่
ใช่ ใช่ นี่หุงข้าวนี่
อ๋อนี่
อ่า
ปลูก
เนี่ย
啊个啊个啊
ข้าวเอง
ใช่ข้าวเอง
啦啦啦啦，今天是个皮皮皮了。
นู่นครับ ทำไมเขาต้องผูกไว้เป็นความเชื่อหรือว่ายังไง
มันใช่ค่ะเป็นพิธีพี่ที่บ้านหนูก็ทำเวลาถ้าสมมติว่าเราเราเกี่ยวเออเราเก็บข้าวเสร็จแล้วอ่ะเราจะทำพิธีกรรมเนี่ยคือเหมือน เขาเรียกว่าออกบุโคไง ออกบุโคแล้วก็เราไปนั่งกินข้าวกันบนเนี่ย
อืม อ๋อต้องกินข้าวบนนี้ด้วย
ใช่ก็คือเราหุงข้าวเสร็จแล้วก็เอานี่มาพวกเนี้ยมามัดแล้วก็มานั่งกินข้าวกันบนนี้
อ๋อ อ๋อ
เออใช่เป็นประเพณีถ้าเรา
ตอนที่เอาข้าวมาไว้นี่นะอ๋ออ๋อเป็นประเพณีนะ
ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะออกบุโคเขาเรียกว่าออกบุโคใช่
โอ้ อ๋อบุคโคนะเออเพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยถ้าแพทไม่ไม่ไม่บอกพี่มันจะไม่รู้เลย
เออ มีมีใช่นะเขาก็เลยมัดไว้เป็นพานข้าวเดี๋ยวปีหน้าเขาลงเขาก็ใช้อีกเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือเอาเป็นพันธุ์ข้าวเนาะอ๋อตอนนั้นคือเป็นพันธุ์ข้าวอ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ อันนี้คือเราสามารถกินได้เหมือนกันแล้วก็เราพันข้าวเขาจะเก็บไว้อีก
我那边话。
เหมือนกันใช่เป็นงั้น
อืม สุดยอดเลยอ่ะเป็นวิถีที่
อืม
น่าหลงใหลเลยนะ
ค่ะเดี๋ยวถ้ามีอีกถ้าพี่ฮันแน่มาวันหลังถ้ามีนะถ้ามีแบบเวลาเขาเก็บข้าวเสร็จพี่ฮันแน่ก็มาทำร่วมพิธีกับเขาได้เงี้ยเหมือนหนูอย่างเงี้ยถ้าได้ทำเนี่ยก็จะชวนพี่ฮันแน่มาอย่างเงี้ย
อืม อืม หนูต้องชวนนะถ้าแพทไม่ชวนพี่ก็ไม่รู้นะพี่เพิ่งรู้
ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
หน่อไม้นี่ก็เก็บตั้งแต่ช่วงหน้าหน้าที่ว่าหน่อไม้ออกเนอะดองไว้เนอะ
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็อันต้มแบบไม่ให้ค่อยสุกนะแล้วก็ทำไว้กินได้ทุกฤดูกาลพี่ไม่เปรี้ยวนะ
อืม
เออ
ไม่เปรี้ยวมากนะ
ใช่
อันนี้ก็ถั่วเน่าเนาะเฮ้ยใช่ป่ะไม่ใช่ดิ
เดี๋ยวเราพอดีค่ะ
นี่อะไรวะ
เลื่อนละเลื่อน
ผัก
อ๋อเบลล่า
ละ
กาดเหรอ
อันถั่วพลูโอ้ยขอกินมากพี่น้องคือหมากนิดนึง
อาม่า อืม
玛丽，
เอ้ยที่แม่จอนสิเบจิแก
我看，
อ่ะมีเนี่ยเนี่ย
นั่นสิบาปละนั่นสิเบลละ
มันสุกแล้วก็ต้องสุกแล้ว
快来就快来就别别。
ขอกินหมากหน่อยอยาก
ใบ
อืม
ใบบัว
กินหมากยายหนูกินหมาก
อ๋อน้อง น้องแพทกินมากอยู่เฮ้ยสาวก็เลี้ยงแถวๆนี้กินมากกันเยอะเหลือเกิน
เนี่ยไม่รู้อ่ะพี่เรากินไม่ได้แค่ว่ากินแต่ตั้งแต่เด็กนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราชอบกินมั้งเออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
พี่เห็นสาวๆกินบ่อยมากเลยไปบ้านไหนก็กิน
ชอบกิน เหรอ อืมแล้วสิเบมอบละ ต้องขอยายกินเพราะว่าเราไปหากินยาก
嗯，这两年的话，呃，这个
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวน้องแมทจะน้องแพทจะกินหมากโชว์อีกแล้ว
那哪个那个？
เออกินกินหมากแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูปลา
นะ ไปบ้านไหนก็เจอสาวนี่แหละกินแต่หมากแหละไม่เข้าใจเหมือนกัน
啊，สาวเนี่ยกินหมัด
อ้าว
<laughs> ไหนสาวกินหมากไหม
คุณยายพูดไทยด้วยนะ
ฟันดำหมด
เออ เออ
ป้าโถก็หลอกให้ผมพูดภาษาไม่ไม่พูดกับผมนะผมก็พูดภาษาไทยแปลกับน้องน้องแพทคุณยายพูดไทยได้ลงจากบ้านแล้วครับมาดูบรรยากาศใต้ถุนบ้านอีกจักหน่อยนะนะครับทุกบ้านเนี่ยสังเกตได้ไม่ยากเลยก็คือจะมีโรงสีประจำหมู่บ้านครับนั่นก็คือไม้กระดก
อืม
แต่ละที่จะมีที่จับไม่เหมือนกันอย่างบ้านของคุณยายเนี่ยจะเป็นที่จับตรงนี้เห็นไหม คือเวลาเหยียบไปก็โน้มตัวเนี่ยจะคล้ายกับโหนราวเลยเนี่ยปึ้งเนี่ย น้ำหนักมันก็อยู่ข้างข้างบนใช่ป่ะแล้วก็เหยียบเนี่ยคือเป็นการทุ่งเครื่องทุ่นแรงนะครับ อย่างบ้านน้องแพทเนี่ยคือดึงข้างบนไงยกตัวขึ้นไปแล้วก็ ปล่อยน้ำหนักลงมาเหยียบปุ๊บนะไม้กระดกก็จะกระเด้งปึ้งเงี้ยเนี่ย มันก็อยู่ที่แต่ละบ้านว่าใครจะถนัดยังไงเนาะ แต่บ้านนี้น่าจะมีการอ่าครอบไก่หรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่แหละอุ้ยแมวน้อยดู แมวกำลังปล่อยอุนจิอยู่เลย
เนี่ย
แมวกำลังปล่อยอุนจิครับใต้ถุนบ้าน นี่
ช่วยอันที่บ้านหนีมือก่อนเลย
แล้วดูใต้ถุนบ้านนะคือข้างบนเนี่ยคือเมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือเป็นครัวนะครับด้านล่างคือเขาก็จะปล่อยน้ำลงมาน้ำก็จะไหลลงไปสู่บริเวณโซนที่เขาปลูกผัก เดี๋ยวน้องแพทจะพาเราไปเลี้ยงปลาเนาะคุณยายบอกว่าปลาเยอะมากนะครับโดยที่ว่าเออเราเอาอาหารมาเขาบอกว่ายังน้อยอยู่คุณยายก็เลยเตรียมอาหารให้อีกส่วนหนึ่งนะครับ โอ้เยอะขนาดนี้แล้วคุณยาย
เออขนาดนี้ก็ยังไม่พอ
โอ
อืม้
ไม่พอ
ขนาดนี้ยังไม่พอยายทุกวันเนี้ยเพราะยายไม่ได้เอาไปเอาอาหารให้ปลาเพราะแกยกไม่ไหวละแกเดินไปแกเดินไปไม่ไหวละอืม
อ๋อ อืมเหรอ
อืมยายเป็นคนอนุรักษ์ปลานี่ไว้เองเลยนะเพราะแกโตมาที่นี่เลย
อืม แล้วก็ดูแลเลยนะคุณยายใครใครมาจับต้องเจอยาย
ใช่ อืม
<laughs>
ใช่ก็คือแล้วก็แกบอกว่าถ้าตัวเท่านี้เลยนะ
อ๋อตัวใหญ่นะ
ใช่แล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่ให้ใครจับอีกเลย
อ่าจัดไปไปดูกัน
อืม อืม
呀，
เทตับเลือ
呃，阿哥，皮筋那么挂到伢婆，能落到谁谁凶？
ไปแล้วนะคะไปให้อาหารปลากัน
ไป ไปทางไหนน้องแพท
อ่าเดินลงไปทางเนี้ยค่ะ
โซนบริเวณที่เป็นทุ่งนาครับเห็นดอกไม้สวยมากเลยน้องดอกอ่อนไก่บริเวณโซนทุ่งนาที่คุณยายเขาปลูกไว้เนี่ย อุ้ยสวยจังเลยแดงแดงเอ้าเมื่อกี้ทำไมเราไม่เดินลงทางนี้อ่ะ
ก็อันยายแนะนำมาบอกว่าให้เดี๋ยวไม่ต้องข้ามรั้วสนใจก็ข้ามรั้วมาดู
อ๋อตักมาก
เออหมากอืมเนี่ยยายยายมีต้นไงยายมีต้น
เออนี่ดูบ้านยายครับแล้วนี่แล้วดูดอกไม้ที่ยายปลูก ไป ดอกงอนไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แล้ววิวบ้านคุณยายสวยมากครับภูเขาล้อมรอบจริงๆอ่ะ
ฮะ เอออาศัยกว่าเฮ้ยดอกไม้นี่
โอ้นี่ โอ้สวยมากเลย
สวย อืม น่าถ้าได้ถ่ายรูปด้วยเป็นวิวแบบดูเยอะไหม
อืม โอ้สวยมากครับ ดอกไม้สวยมากเลย ดู น้องแพนนี่สวยเลยออร่าเลยแดงทั้งชุดเลย
อืมแดง
โอ้สวยมากนี่มันขึ้นเองหรือเขาปลูกเนี่ยยังสงสัย
เขาปลูกเขาปลูก
โอ
ใช่ไม่ได้ขึ้นเองเขาปลูก
้
นะวิวข้างหลังก็สวยใช่ไหมคะดอกไม้ก็สวย
ใช่ใช่ดอกไม้สวยภูเขาสวยสวยหมดเลย
อืม
ปาโท แมวตามมาเว้ย แหม่เดี๋ยวไปดูดูปลาต่อนะครับ อืมไปข้ามไปให้อาหารปลากัน
หายนะพี่แต่ก่อนน้ำใหญ่นะพี่
รอเดี๋ยวนี้
อืมไม่ค่อยมีละ
โอ้โห พี่ตัวใหญ่โอ้กิ่งไม้จะต้องหักเมื่อเจอพี่
ค่อยๆค่อยๆอืม
ตัวพี่หนักมาก
ใช่ อันนี้เราไปกินได้นะเคยกินไหม
อะไรอ่ะ
อันเนี้ย
ไม่เคย
เนี่ยเราไป เราเก็บยอดมันไปทำ ไปต้มกินกับเวลาเราไปหาปลาอย่างเงี้ยเราเอาใบเนี้ยไปกินไง
หรอ
อืม
มันเหมือนต้นหญ้ามากกว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะใบหนาดเหรอ
อ่าเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่
เนี่ยนะ
อืมเนี่ยเขากินเนี่ยเขากินเขากินยอดมันเนี่ย
อย่างนี้กินสดๆได้ไหม
ก็อาจจะได้แหละขนาดเราไปต้มกินยังได้เลยนะ
ป่ะ
ไปทางนี้ก่อน
ปลาอยู่ตรงไหนไม่อยู่ข้างล่างเหรอ เอ้า นึกว่าปลาอยู่ตรงริมน้ำครับน้องแพทพาขึ้นเขาอีกแล้ว
อยู่ตรงนู้นมันจะอยู่ตรง
น้ำลึกๆอ่ะ
มันจะอยู่ใต้ใต้ใต้ก้อนหินอ่ะพี่
อ๋อโอเค
อ๋อมันจะเป็นเหมือนอุโมงค์ปลาอย่างเงี้ย
โอ้ตรงนี้ก็เป็นนาขั้นบันไดเนาะ
ใช่
ช่วงหน้านา
ก้อนหินเยอะ
อืม
นู่นนี่
ใหญ่มากดูก้อนหินโอ้โหเราเจอก้อนหินใหญ่แล้ว
มาใกล้
อุ้ยแพท
อะไร
ปลาเยอะมากนี่นี่แพทมาดูนี่แพทมาดูนี่แพทจะไปไหน
อะไร อ๋อ นี่ไงนี่ไง
อุ้ยดู อู
นี่
้
ตรงนี้ยายบอกว่าให้อาหารปลาจับปลาได้เลยนะคือไม่ใช่จับกินนะจับเล่นอย่างเงี้ย
ลองแพทลองลองดูทีละตัวก่อนแพทลองนิดหนึ่งดูดูดิมันมารอคนเลยดูดิ
หืม เออได้ยินเสียงคนไง
โอ้ดูมันได้ยินเสียงคนนะดูดิแล้วปลาตัวใหญ่มาก
นะ เราให้อาหารปลายัง
แพทลองค่อยๆลงลงไปย่อนที่มือนี้ให้ไหมลองค่อยๆลงไป
หรอ เดี๋ยวก่อนแป๊บ
ตรงไม้ค่อยๆนะ
นู่นน่ะนู่นน่ะเราชอบไปตรงนู้น
เออตรงหินก็ได้ไป งูน้ำใสมากลองดู นี่ครับดู
ไปทางไหนแป๊บนึง
เนี่ยเออค่อยๆไป โอ้มีรอยคนมานั่งชมปลาด้วยน่าจะมีคนมาเที่ยวชมแหละเป็นหมู่บ้านหลังสุดท้ายอืม ลองดูครับโอ้เป็นอุโมงค์ปลา
วิ่งมาแล้วนี่เห็นไหมมาตามเลยอ่ะดูดิ
โอ้ดูเป็นถ้ำปลาเออวิ่งตามมาเลยอะดูดิ
ดูดิวิ่งตามมาเลยอ่ะ
ดูดิไม่กลัวคนเลยครับดูอุ้ย
จุ่มขาจุ่มขาจุ่มขา
เดี๋ยวแพทเดี๋ยวตรงนี้มีอุโมงค์ครับมีถ้ำครับอุ
ฮะ ใช่ค่ะมีชาย้ถ้ำ
ยมีถ้ำครับมีน้ำมาจากถ้ำเนี่ย unseen มากเลย
ดูดิดิมาเยอะมากเลยดูดินี่นี่วิ่งมาวิ่งมาแบบโห
เออโอ้ลองแพทแพทแพทมา
พร้อมยัง
อ่าเราค่อยๆนิดหนึ่งลองนิดหนึ่ง
อ่ะเราอัน
พี่พี่ลองก่อนพี่ลองก่อน
ฮะ
ดูจับได้เลยแพทแพทถือดิอ่ะ
ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหน
ดูพี่นะอ่ะโทษนะ
ฮะ
พี่จะลองดูดิว่าจับได้จริงเปล่า
อ่า
มันเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอ เออจริงว่ะ
จริงไหม
โอ้ยจอตอดมือเลยอ่ะ โอ้ดูว่าจริงว่ะ
เออ เออ
ดูดิเนี่ยเดี๋ยวดูด
อุ้ยตัวใหญ่มากูดูดิ
ดิแพทดูมือพี่ดิ
เออเออเออตัวใหญ่มากเลยพี่
ดูนิ้วเลยอ่ะเอ้ยป้าดูนิ้วเออเนี่ยเนี่ยดูดิ
เอ้ยเหรอ แช่เท้าไหมแช่เท้าไหมเมื่อยไหมเมื่อยไหมแช่เท้าแช่เท้า
เออดูดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอนะอ่ะแพทดูนะ
อ่าอ๋อ
นะเอาเอาทีละคนนะครับเดี๋ยวจะให้ไปกินทีเดียวนะตูมเดียวเลยดูดูดู
อืม อืม
มันดูดนิ้วพี่อ่ะดูโอ้ยโดนโดนปลาดูดนิ้วโอ้ดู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 
โอ้ โอ้ นี่ว่าอาหารหรือเปล่าพี่
ปลาดูดนิ้วโอ้ unseen มากเออตัวใหญ่
อืม
อีกทีหนึ่งโอ้
อันอันนี้คือตัวใหญ่ยังไม่ออกมานะพี่
มันจะมีตัวใหญ่อ่ะ
จริงตัวใหญ่ยังไม่ออกมา
เราจะรอตัวใหญ่ครับบอกวิ่งตัวตัวเป็นกิโลอ่ะ
นู่นนู่นตัวนี้ใหญ่มากเลย
เอออ่าดูนะนี่นี่นี่มาแล้วนี่นี่นี่โอ้โอ้ดู
อ่าดูดูดูใหม่ลำ นี่โอ้ ย
ดูปลาดูนิ้วดูดูนี่นี่นี่
อืม
ดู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 นะ
อืม
โอ้ unseen มากเลยดู
โอ้
เดี๋ยวนะโอ้นี่นี่ เออดูนี่นี่เดี๋ยวจะจับมาดูให้ดูตัวครับไม่ไม่ทำอะไรมันนี่นี่นี่ฮะ
อืม
โอ้ดู เนอะโอ้ยแจ๋วมากนะ โอ้นี่คือถ้าเกิดสมมติใครใครมาจับมันไปนี่สงสารมันน่าดูคือจะไม่กินปลาเพราะวันนี้เลยดูดิ
อืม
รู้เรื่องอ่ะ
ดูดิดูดิ
เนี่ยดูตัวใหญ่เนี่ยดูตัวใหญ่นะ
นี่เห็นไหม
อ่ะอีกหนึ่งครับเราจะให้แพทให้อาหารนะครับเพราะว่า ผมจะรอดูมาให้มันมาเยอะๆนะตรงนี้คือเป็นแหล่งที่ น่ามาเที่ยวมากเพียงแต่ว่าคนไม่รู้เนอะ
ใช่ค่ะ
อือหือนี่
ได้อนุรักษ์ไว้อย่างดีดูดิโอ้โหดูดิ
ดูดิ ดูดินิ้วพุ้ย เข้าปากเลยนี่
<laughs> กระเด็นใส่หน้าใช่ไหม
เออนี่นี่ดูนี่แพท
อืมเออโอ้
โอ้ดูนี่นี่
ดูตัวนี้
นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่แพทดูตัวใหญ่นะ
โอ้ อืม
นี่นี่โอ้ดู ชอบอ่ะ โอ้ดูนี่นี่โอ้ดูนิ้วดูนิ้ว
อืมดูดนิ้ว นี่พี่ถ้าแช่เท้านี่ดุดเล็บเท้าเลยใช่ไหม
ดูนิ้ว ดูเออใช่เล็บขบออกเลย
นวดเลย อืม
สปาสปาปลาเลยอ่ะ
เออน่าจะเป็นอย่างนั้น
นี่ครับอืม จับไปดูสักตัวได้ไหม
เนี่ยตัวเนี้ยใหญ่มากเลยตัวนี้โอ้ย
เออไหน
อยู่หลังเมื่อกี้อยู่หลังเนี่ยมันกินไม่อิ่มเนี่ยเนี่ยดูดูตัวนั้นตัวใหญ่
โอ้นี่โอ้เนี่ยใหญ่มากอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้เล็กอยู่นะมันแต่ก่อนมีตัวใหญ่กว่านี้อีก
มันมีใหญ่ ไม่ใครไม่แอบจับไปแล้วนะ
นู่นนู่นตัวนู่นตัวใหญ่นะนี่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 
นี่เออนะอ่ะโอเค
เออ
เดี๋ยวเราจะให้อาหารปลากันแล้วก็จะล่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปนะ นี่ทางตรงๆเขาก็มีให้เดินเราไม่เดินไง
ไม่เดินค่ะ
แล้วที่สำคัญนี่ลงไปเล่นน้ำซะเปียกแล้ว
เออเนี่ยหนูกะว่าจะล้างเท้าซะหน่อยเนี่ย
หล่นเลย
เออมันเปียกน้ำไงพี่
นี่ตรงนี้ก็นับเป็นน้ำตกเล็กๆนะแพทเนอะโอ้สวยครับนะ
เออ เดี๋ยวขอล้างเท้าแป๊บนึงนะ
ล้างเท้าแล้วไปกันแล้วนะครับนี่อาหารปลาก็ให้หมดแล้ว
ใช่ เมื่อกี้เมื่อกี้จักเสร็จแล้วดูดิโห
เสร็จแล้วเสร็จเลยไง
เสร็จแล้วเสร็จเลย
เออเดี๋ยว
ดูดิ มันมัน
ขาดำตอนจบเลย
มันตกมันตกมันนี่ไงเมื่อกี้นี่ว่าก้อนหินไงมันก็ลงไป
เออ ว่าแต่บรรยากาศดีครับเนี่ยเป็นร่องน้ำที่ไหลมาก็แพทไอเนี้ยน้ำเนี่ยมันไหลคนละเส้นกับทางเมื่อกี้ที่เราไปให้ปลาแล้วพี่กำลังงง
ใช่พี่หนู ใช่ใช่เมื่อกี้เราอยู่คนละฝั่งกันเลยนะ
ใช่คือน้องแพทพาพี่เดินขึ้นไปบนคันนาแล้วน้ำตกก็ออกมาจากถ้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยในข่าวเนี่ยที่เราไปนะครับน้ำตกเนี่ยออกมาจากถ้ำตรงนี้นะครับ เนี่ยคนละเส้นกันนะแล้วก็ออกไปตรงนู้นน่าจะไปบรรจบอีกที่หนึ่งแต่ว่าตรงนี้เป็นน้ำตกอีกที่หนึ่งนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีน่ามาทำคอนเทนต์มากเลยเดี๋ยวเราเดินไปบ้านคุณตาคุณยายซึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วเราก็ จะขับรถกลับแล้วนะครับ ควายมาอู้เยอะมากครับนี่หนึ่งสองเมื่อกี้ไม่มีควายนะครับนี่
กลับมาถึง
แป๊บเดียวครับเพิ่งกลับมาถึงครับนี่ เป็นสิบตัวครับดูมองหน้าผมใหญ่เลย โอ้มองสิครับ คนกับควายไม่ แน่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  มันเชื่องหรือว่าไงวะเนี่ย ใจเย็นๆโอ้ดูบรรยากาศบ้านคุณตาคุณยายสุดยอดมากเลยบ้านสุดท้ายในป่าใหญ่ บ้านนาหัวน้ำแม่ฮ่องสอนครับดูดิ บรรยากาศชิลมากเลยเดี๋ยวจะเอากระป๋องไปคืนคุณตาคุณยายนะครับเนี่ย อุ้ยเนาะ ลูกควายก็เยอะครับนี่ อุ้ยวิถีดีงามตามท้องเรื่องจริงเลย โอ้ใจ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 ไม่ได้ไปทำอะไร กลัวอะไรเล่าเพื่อนกัน กลัวเว้ย โอเคเนาะ ไปเดี๋ยวไปแล้วนะครับนะ สุดยอดบรรยากาศเลย กลับมาสายๆจริงกลับมากินเกลือนะเขาบอก ยาอะไรทาครับยาย
ขี้บุหรี่
ไอ้ โมอี
ขี้บุหรี่
เอาขี้
เดี๋ยวก็เนี่ยสุที่
ขี้เถ้าเหรอ ไหนอายาทาควายนี่คือเป็นอะไรอ่ะ
อืม อืม
แก้วแล้วอยู่เนี่ยยายพูดภาษาไทยได้แล้วพูดแหละ
ขี้เถ้าเหรอ
มันจะอะไร
ขี้บุหรี่หรือขี้เถ้า
โม โมเนี่ยโมดับเลยเนี่ยที่บุรีเนี่ยได้แค่
อันขี้บุหรี่พี่ขี้บุหรี่ค่ะ
ขี้ขี้บุหรี่
ที่บุรีดีดีที
เป็นขี้บุหรี่ แล้วก็อืม
นี่ดิที
ดีดีที
ใช่ใช่ผสมแล้วก็ทาดูเนี่ยดูดูดูเห็นไหมโอ้ย
อ๋อทาตูดควายนะอ๋อ
มันขวิดกันนะดูดิเป็นแผลเลย
อ๋อมันควิดกันตรงตรงก้นเลยนะ
อือหือ
อาจารย์เนี่ยตื้อเดียว
เนี่ยประมาณเข้าไปลึกอย่างเนี้ย
อ๋อ อ๋อทางนิ้วเลยนะ
ยายบอกนะ เนี่ยยายสอดเข้าไปเลยค่ะล้าง
อืม
นะ
เนาะ
จินเนี่ยเลย
อืม
อืมอืมอ๋อยายอ๋อคืออ๋อเห็นแล้ว
หนออ๋อเลย
อืมมีหนอนแล้วนะยายว่า
หนอ
เนี่ย
หนอนมีหนอนแล้ว
หนอนมีหนอนละ
อ๋อ
จะคิดนี่เลย
อ๋อ เหมือนเลี้ยงหมูเลย
อืม
是嘞，
อืม
ตัวเดียวนะที่โดนนะแล้วแล้วแล้วนี่จะผูกควายไหมยายอันนี้จะต้องผูกมันไหม
ต้องเอาตัวแม่มาก่อนไม่งั้นจะขวิดต้องเอาหัวหน้าเผ่ามาก่อนเนี่ย
อืม
เมียพี่เมีย
เออไหม
มันต้องเอาตัวที่แบบมันชอบขวิดคนนึงน่ะต้องมัดตัวนั้นก่อน
ฉันฉัน 来叫我阿胖我的呢，
เวลามัดควายนะ อืมมันต้องมัดตัวที่ตัวผู้ที่ใหญ่กว่านี้ไม่งั้นไอ้เนี่ยมันโดนมันจะโดนขวิด
嗯，
อ๋อต้องมาตัวใหญ่นะ
ใช่มันต้องมัดตัวที่ใหญ่กว่า
มันหนีไปไหนอ่ะ
ไปนู่นไปไหนไม่รู้เดี๋ยวก็กลับมา
เออมันมันมันเห็นมันเห็นพี่ใหญ่กว่ามันนะมันเลยมันเลยไม่
โลถ้าพอกันเนาะ
อืม
ลงมาเลย
ใช่ เนี่ยถ้ามันนี่พวกนี้โดนแน่โดนหมดเลยลึงกลางลึงกลางโอ้ยโดนเลยค่ะ
อืม
ไอ้ท่อ
อืม
อืม
ยาสลัมบัวเนี่ยไอ้ยามุบัว
อืม
อ่ะไม่ได้มือมุบัวที่พอไปที่
อันนี้ตัวแม่ไงมันก็เลยดู
อืมอืมยายยายเชื่องเลยนะ
อืม หนึ่งก็มีอะไรดูมีชื่อนะจ๊ะควายแต่ละตัวไหนพี่
说谁？
สมศรี
สมศรี สมศรี
嗯，
ไอตัวนู้นน่ะชื่ออะไร
哎呀，路，
อืม
ปักลู
บักครู
อืม
อืม
อันนี้ด้วยเนี่ยหมดละ
หมอลา
อืมหมดละตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่เนาะหมอลาอืม
หมดลาที่มีลูกไหม
อืมลูกติดเลยเห็นไหมลูกยังดูดนมอยู่เลย
อ่ะพ่อเนี่ยจะชาเลย
อ๋อ
ไอ้นู่นยังไม่มานู่นน่ะที่เคยเราล่าม
เอาพ่อมึง
มาดูน้องควายครับที่ยืนให้ลูกดูดนมนะครับ เจ้าตัวนี้เป็น ตัวแม่ที่ให้ลูกดีมากนะคุณยายบอกกับเรา และที่สำคัญมันยังคงใช้ชีวิตในป่าตามรูปแบบที่มันไปหากินทั่วๆไปนะถึงเวลาที่มันจะต้องกลับเข้ามาที่บ้านมันก็รู้เวลามันเองนะครับ โดยที่ว่าจะมีหัวหน้าฝูงเนี่ยคือนำทางมานะครับ บรรยากาศแบบนี้ผมบอกเลยครับว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมมาถ่ายทอดด้วยใจและก็ด้วยความรู้สึกที่ว่าผมชอบแล้วก็ผมหวังว่าคนดูที่ชอบผม ก็จะได้เห็นเรื่องราวการเดินทางแบบนี้ตามที่ผมได้เดินทางมานะ บรรยากาศหนึ่งบรรยากาศกับเส้นทางป่าที่มาจนสุดทางที่เจอหมู่บ้านสุดท้ายแบบนี้อยู่ ตามบริเวณริมทางที่มาถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นทางที่รถมาไม่ได้ผมก็จะต้องเดินทางเข้าไปแบบที่เห็นนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายในประเทศไทยที่ผมยังไปไม่สุดนะครับ และก็ผมยังไม่หยุดตราบใดที่ผมยังมีแรงเดินทางนะ ลำดับบรรยากาศการมาที่บ้านของคุณยายสุดท้ายที่บ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอน กับการนำทางของสาวงามตามท้องเรื่องนั่นก็คือน้องแพทซึ่งตอนนี้น้องแพทก็ไปขอวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นหมากพลูแล้วก็จะเป็นพวก เอ่อ ขนมข้าวของที่สามารถจะเอากลับไปฝากที่บ้านได้เพราะเขาก็คือญาติๆกันนะน้องแพทก็บอกว่าถ้าไม่มีผมเขาก็ไม่มีโอกาสได้มา ซึ่งจริงๆแล้วน้องแพทก็อาจจะมาในช่วงเวลายาวไวแต่ณ หนึ่งเวลาที่น้องแพทต้องทำงานหลังจากที่ได้รับการศึกษาแล้วน้องแพทก็จะไปอยู่ในเมือง แต่ว่าน้องแพทก็ยังไม่ลืมนะญาติที่อยู่ทางนี้ครับผมบอกเลยครับมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากกับการเดินทางมาที่นี่อย่าง ครั้งนี้นะครับนี่ วิวสวยๆของบ้านคุณยายที่มองเห็นทุ่งนานาขั้นใดที่เขา ได้ไปทำอาหารกินอยู่ตรงนู้นนะครับเนี่ยวิธีของเขาคือหาของป่าหาของทั่วๆไป เอามาเป็นอาหารนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยเห็ดหรือว่ารากไม้ครับเนี่ย
อ๋อเป็น หัวมากแล้วนี่ก็แก้เหนื่อยแล้วเมีย
เอาไปทำแกงเนาะหรือว่าเป็นเปลือก
ไม่ใช่อ๋ออันนี้เปลือกมันได้
อ๋อเปลือกมันเนี่ยเนาะ
เออไม่ใช่ไม่ข้างในนี่เขาต้องกินแล้วครับ
ครับอ๋อแล้วนี่เปลือกเปลือกมะกรูดนี่เอาไปทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ อ๋อเขา
เอาทำยาไหม
ทำอะไรทำสาหัวเลยไม่รู้อ่ะ
อ๋อสาหัวเนาะ
เขาบีบบีน้ำแล้วก็ ใช้สาหัวเลยไม่รู้เอา
อืม อืมครับเนี่ย
ใช้
เม็ด
สบู่สาหัว
ครับเอามาสาหัวครับมะกรูดเม็ดฟักทองก็เอามาเตรียมขยายพันธุ์ต่อนะครับนู่นคือเส้นทางที่เราได้เดินทางไปครับมันสุดยอดมากเลย ร้อนก็ลงไปเล่นน้ำนะครับ หนาวก็มาผิงไฟนะครับ ตอนนี้น้องแพ็กก็เตรียมเอา ของไปฝากที่บ้านแล้วนะครับลำลาบรรยากาศวันนี้ไปแล้วนะครับ
ตัดเดิมตัดเดิมตัดทุกเรื่อง
他这我老还费，
สุดยอดมากๆเลยนะวันนี้ที่นี่ที่
เผื่อๆแล้ว เพื่อถูกไหม
บ้านสุดท้ายหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนับกับสาวงาม
谢谢了。
ที่จริงที่ไม่ตัดเดิมจริงไงจะเขา
ตามท้องเรื่องครับน้องแพทของเรา แล้วก็คุณยายด้วย
ตัว
那我就这。
แล้วเกิดจะเดินดื้อแล้ว
น้องแพทเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะขอบคุณมากเลยนางเอกสาวงามตามท้องเรื่อง
ฮะ โอเคค่ะได้ได้ขอบคุณค่ะ
มีโอกาสแล้วเจอกันใหม่เนาะ
เคยค่ะ
สุดยอดมากเลย
กินหมักอยู่
กินหมากอยู่หมากปากแดงแดง ชุดก็แดงแดง
กินหมักเลยไอ
สาวบ้านนี้ชอบกินหมากครับถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวบ้านน้องแพทก็อย่าลืมซื้อหมากซื้อพลูมาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ต้องเอาอะไรมาแล้วเนาะ
เอามาฝากหนูใช่ไหม
เออเอามาฝากน้องแพทแหละ
ของใจไม่มีอะไปกินของคนอื่นอะของยายเนี่ยกะว่าจะขอยายไปกินนะ
เออนี่ไงมานี่นะน้องน้องแพท พี่ก็กล่าวไว้งั้นแหละว่าน้องแพทน้องแพทไม่ยอมไปทีนี่ไงติดใจหมากบ้านนี้นะ
เออ ใช่
แล้วคุณยายจะเอาอะไรมาฝากอีกเนาะ
มันกลิ่น เดี๋ยวยายจะเอาถุงให้เดี๋ยวเนี่ยจะห่อให้พี่อันแน่เดี๋ยวพี่อันแน่หิวใช่ไหมอยู่คนเดียว
อ๋อ อ่า
เอาไปกินในเมืองเนี่ยเนี่ย
อืมนะ
ลงดอยแล้วไม่มีนะจ๊ะมีแค่บนดอย
นะข้าวแช่นะครับน้องแพทอุตส่าห์จะทำให้กินนะ
อ่า ข้าวแช่ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำไว้ให้กลับไปกินที่หอคนเดียว
ได้ขอบคุณมากเลยครับน้องแพทอืมนี่เป็นไงออกไปดูที่ชานนี่ครับนี่
ได้ค่ะ
เนี่ยที่เขาล้างถ้วยล้างชามแล้วเห็นน้ำไหลมาก็ตรงนี้แหละห้องน้ำก็อยู่ด้านล่างเลยสุดยอดมาก โอเค โอ้เดี๋ยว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 ขอดูปลาสะแงะหน่อย น่ากิน น่ากิน โอ้ปลาสะแงะวันนี้ทำไมตัวช่างสวยจังเลย <laughs> อันนี้เราจะทำแล้วใช่ไหม
ค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือจะคลุกกับเครื่องที่น้องตำนะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ อ๋อ ใส่ในกระมังนี่นะ
ค่ะ
โอ้สาวบ้านๆแบบนี้มีที่ไหนก็ต้องช่องอันแน่ทัวร์แหละถึงจะจัดให้ทุกคนได้ชม